อยู่กันในเกม Crisis Action กับผม Dark Fox นะเหมยก็สำหรับในคลิปนี้ก็จะมาลง PVE นะฮะ เป็น PVE ใหม่นั่นเองนะ ก็เป็นบอสแมลงนะฮะ ผมว่า map โคตรสวยอ่ะ เป็นแบบสีชมพูเลยฮะ มาแล้วครับเพื่อนระวังนะเพื่อนไอคนนี้แบบเป็นพวก beginner นะฮะ มาถึงแบบก็กดเลยอ่ะ ไม่รอคนเลยคนนี้จะไหวหรือเปล่าเนี่ยเพื่อน ผมก็เล่น PVE นี่มาประมาณสัก3ตาแล้วนะฮะ ก็จับจังหวะบอสพอได้อยู่นะฮะ อุ้ยมาแล้วพวกแมลง เป็นลูกน้องของมันนะฮะ ต้องยิงก่อนละกัน เพราะว่ามัน damage มันแรงมากไงพวกนี้ต้องยิงก่อนนะ ยิงเข้าไปฮะ ยิงให้แบบ level up นะฮะ เราจะได้แบบยิง แรงยิ่งขึ้นนั่นเอง ยิงเข้าไปยิงเคลียร์ให้หมดฮะ แล้วก็ยิงบอส ยิงเข้าไปยิงเข้าไปเย้ยมันมาแล้วฮะ มันเหมือนแบบเป็นตั๊กแตนปะเนี่ย <laughs> เป็นปีศาจตั๊กแตนนะฮะ damage 500มาแล้วมาแล้วยิงเข้าไปฮะ ตายไปเลยเพื่อน แล้วเพื่อนเราแม่งวิ่งแบบเล่นเลยฮะ วิ่งยิงอยู่ตอนนี้ <laughs> โอ้โห เพื่อนมาโดนแบบตามไปกระเต็มเลยฮะ <laughs> โดนลุมหรือเปล่านะเพื่อน เดี๋ยวก่อนนะผมขอยิงบอสก่อนละกัน เฮ้ยมันพุ่งฮะ skill พุ่งแบบมันคล้ายกับไอ้ตัวนั้นน่ะ Dead Arena นะฮะ ไอ้ตัวแมงป่องจากกลน่ะ เพราะว่าแบบ skill เดียวกันเลยนะฮะ <laughs> เฮ้ยมีตัว monster ใหม่นะฮะ เป็นนี่ เป็นเหมือนหมา เฮ้ย เอ้าโอ้โหกัดโคตรแรงเลย กัดแรงแบบมากๆเลยนะฮะ ยิงมามุมไปตายไปเลยเพื่อน damage ตอนนี้คือประมาณ620นะฮะ โอ้ยตัวนี้วิ่งไวมากเลยอะเฮ้ยโดนหลบก่อนละกัน แล้วก็อึดด้วยฮะ ตายไป จะไหวหรือเปล่าเนี่ยเพื่อน <laughs> แต่มันให้เวลามานานนะ ตั้ง18นาทีเลยนะฮะ เวลาในการเล่น มันพุ่งบ่อยมากเลยอะ โดดหลบก่อนละกัน เหมือนมีอะไรมาฮะ อ๋อไม่ใช่ skill นี่หว่า เป็น skill พายุนะฮะ โดนทีเดียวตายอ่ะ ไอ้ skill พายุอันนั้นอ่ะ มันเอาอีกแล้วฮะ มันจะมีพายุขึ้นมา อุ้ยโหโดนนะ แล้วเพื่อนเราแบบเบอร์2ใกล้ตายแล้วอ่ะนะฮะ ไหวหรือเปล่าเนี่ยเพื่อน เอาเรียบร้อยเลยผม <laughs> เอาเกิดพร้อมกันซะด้วยนะฮะ ตายพร้อมกันเลย มันมีมังกรมานี่หว่า เฮ้ยมังกร detail ไว้ตัวนี้คือมันเปลี่ยนไปนะ ไปหลบก่อนละกัน มันปล่อยพายุฮะ skill ใน PVE นี่คือมันปล่อยพายุ ถ้าเกิดเป็นไอ้ Dead Arena มันจะปล่อยเป็นลูกไฟนะฮะ reload ก่อนละกัน มันมาแล้ว พวกแมลง ดีนะที่มันไม่มีหนอนน่ะนะฮะ ถ้าเกิดเป็นโหมด Dead Arena <laughs> มันจะมีหนอนออกมานะฮะ มันหนอนวิ่งอย่างไว แต่ว่านี่คือแบบมันไม่มีนะ ก็ดีไปนะฮะ แล้วเพื่อนเราก็ตายไปแล้วเบอร์2 แบบเลือดแบบเพิ่งลดเหลือตรงนี้เองอ่ะสีฟ้าเองอ่ะ <laughs> นานแน่ๆคลิปนี้นะฮะ ผมว่าคลิปนี้คือแบบเกิน10 นาทีอย่างแน่นอนเลยนะฮะเอ้ยมันพุ่งมาแล้วว่ะ ยิงเข้าไปฮะยิงไปยิงไปยิงไป เฮ้ยมันพุ่งอีกแล้วโหมันพุ่งแบบถี่ๆมากเลยอะ แต่ว่าเราต้องระวังติดขอบ map นะฮะ <laughs> มันจะมี bug อะติดขอบ map อะต้องระวัง หรือเพื่อนยิงมาเลยเพื่อนใช้ปืนโลกิดาร์กหรือเปล่านะฮะ เฮ้ยหลบก่อนละกัน ยิงไปยิงไปยิงไปนะฮะ มันปล่อย skill อะเพื่อนหลบเพื่อนโอ้ยผมโดนได้ยังไงเนี่ย โอ้โหผมหลบมาแล้วนะโดนเฉยเลยนะฮะ เพื่อนเราก็ตายไปแล้ว รอเกิดแต่เพื่อนเราเฮ้ยหลบนี้หลบได้ฮะ เมื่อกี้น่าจะมีเพื่อนเรามายืนแบบบังหรือเปล่าถึงโดนไปด้วยเลยฮะ โอ้แม่งเพื่อนเราไม่ช่วยเลยเพื่อนช่วยหน่อยดิเพื่อน ผ่านไปแบบเหลือ15 นาทีฮะตอนนี้เวลา เฮ้ยมันโอ้โหด้านหลังนี่หว่า พวกลูกน้องนะฮะ มันตามผมละ มีพายุนะฮะเฮ้ยโอ้โหมากันเยอะมากเย้ย ผมโดนอะไรก็ไม่รู้ว่ามันจะกิน damage โดนเฉยเลย เฮ้ยมันปล่อยอีกแล้ว skill ยิงเข้าไปฮะยิงตัวบอสเลย มันพุ่งมาอีกแล้วอ่ะ แม่งพุ่งติดด้วย แล้วเพื่อนเราก็ตายแล้วฮะเฮ้ยมังกรมานี่หว่าเดี๋ยวก่อนนะต้องยิงไอ้ตัวนี้ก่อนไอ้พวกนี้ก่อนนะฮะ ไอ้ตัวนี้คือวิ่งไว ตายไปตายไปตายไปเย้ย skill มาอีกแล้ว เออตายแล้วฮะเรียบร้อยโดนมังกรหรือเปล่าผมว่าน่าจะใช่ ผมมังกรมันแสบจริงว่ะ เดี๋ยวก่อนนะอุ้ยเกือบโดนนะฮะ reloading ก่อนละกัน ได้กระสุนด้วยฮะก็คือว่าถ้าเกิดเรายิงไอ้พวกนี้ตายคืออะไรมันจะแบบมีโอกาส drop กระสุนให้ด้วยนะเท่าที่ผมเล่นมานะเอาเรียบร้อยเลย <laughs> เรียบร้อยเลยนะฮะ โอ้ มันต้องจริงจัง gaming ซะแล้วมั้งงานเนี้ย มันปล่อยโหปล่อยมาทีเดียว2ตัวเลย ต้องยิงมังกรก่อนน่ะไม่ไหวนะฮะ หลบก่อนไม่โดนหรอกเพื่อน ยิงเข้าไปฮะยิงไปยิงไปยิงไป ตาย เหลือไอ้ตัวนี้ฮะ เรียบร้อยยิงบอสต่อเลยละกัน ยิงไปฮะยิงไปฮะยิงไปฮะ ก็จัดว่าคือแบบ PVE เนี้ยสวยนะฮะสวยงามมากเลยพวกแมปอะนะฮะ แต่ว่าผมอยากให้มีมันเพิ่มมาอีกเรื่อยๆนะ โหมด PVE อะ แล้วก็แบบเพิ่มแบบการ drop ของที่มันแบบโหดๆนะฮะ <laughs> แต่ว่ามันก็มีแต่เกลือ drop ของที่เรียกว่าเกลือมากเลย อ่ะมันไปติด bug วะเนี่ยอ๋อมันไม่ได้ติดนี่หว่า นึกว่าจะติด bug นะฮะ มัน ไกลเกินนะเพื่อนเอ้ยอุ้ยทำไม frame rate ตกเนี่ย <laughs> frame rate ต้องตกเฉยเลยนะฮะ น่าจะเล่นมานานละ เครื่องร้อนนะฮะ อุ้ยโดนเต็มๆเลย มา เราเกิดได้แบบเรื่อยๆอะเพื่อน สบายๆนะฮะ ชิวๆไป easy ไป ยิงหัวแม่งเลยแล้วกันเล็งหัวฮะโอ้ damage ตั้ง1,200 กว่า ยิงหัวดีกว่าดีกว่าเยอะ แต่ต้องระวังลูกน้องมันอะผมกลัวลูกน้องไง มันชอบเข้าด้านหลังนะฮะ หลบได้ด้วยว่ะ ยิงหัวยิงหัวยิงหัว คะแนนผมแบบโคตรเยอะเลย <laughs> ดูเพื่อนเราดีนะฮะ มันรีบกดก่อนเลยไอคนนี้นะฮะ ผมเข้าไปปุ๊บมันรีบกดเลยนะฮะ ยิงไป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  ไม่โดนหรอกเพื่อน หลบก่อนหลบได้ด้วยฮะ ยิงหัวยิงหัวเฮ้ยอย่าเข้าไปใกล้มัน ใช้ปืนแก๊สลิงนะฮะวันนี้ เฮ้ยเฮ้ยโอ้ยหลบไม่ทันว่ะหลบไม่ทันนะฮะ โอ้มันแบบมันมีการซิกแซกด้วยอะบอสอะมันรู้อะมันเหมือนรู้อะ <laughs> มันเหมือนรู้อะบอสตัวเนี้ย skill อะไรเนี่ย ยิงไปยิงไปยิงไปนะฮะ damage พุ่งอีกแล้วหลบได้ เย้ยโคตรใกล้ เฮ้ยมันพุ่งอีกแล้ว พุ่งถี่มาก skill ฮะหลบก่อนแล้วกัน ไอ้เพื่อนเข้าไปใกล้อย่าเข้าไปใกล้มัน ผมกลัวลูกน้องมันมาด้านหลังอ่ะผมต้องระวังนะฮะ ยิงเข้าไปยิงเข้าไปยิงเข้าไป มาอีกแล้วเอ้าเพื่อนเราไปอยู่ใกล้มันไงเรียบร้อยแล้วฮะโดนเต็มๆเลยเป็นคลื่นแบบพายุอ่ะ หลบก่อนหลบทันนะฮะ มันมาอีกแล้วเอ้ยหลบหลบหลบ มา โอ้พุ่งอีกแล้ว ยิงหัวยิงหัวยิงหัวยิงไม่โดนเลย <laughs> ยิงไม่ค่อยโดนเลยว่ะหัวเนี่ยฮะ ยิงยากมาก มา skill อีกแล้ว มันใกล้ตายแล้วมันใกล้ตายแล้วอีกแค่หลอดเดียวเลือดอ่ะอีกแค่หลอดเดียวเองเพื่อน ลุมยิงมาเลยเพื่อนเอ้ยกระสุนหมดนี่หว่าชิบหายละ กระสุนหมดยิงก่อนเอาปืนพกยิงก่อน damage 200กว่า ปืนพกแบบไก่กามาก <laughs> ไปก่อนเลยแล้วกันนะครับกระสุนเติมเร็วไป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 มันมาแล้ว skill อุ้ยเกือบโดน เฮ้ย skill พุ่ง มันดักเลยนี่หว่า <laughs> มันโคตรฉลาดเลยฮะบอสตัวนี้แม่งมีการมาดักด้วย skill อีกแล้วฮะ เพื่อนเราโดนปะเนี่ยเพื่อน ระวังนะ มันใกล้ตายแล้ว แค่นิดเดียวเอง เฮ้ยพุ่งอีกแล้วหลบฮะหลบเอาเพื่อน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 โดนป่ะนะเพื่อน <laughs> หลบได้ป่ะเพื่อนเรา ยิงเข้าไปฮะยิงเข้าไปฮะ ยิงตัวดีกว่า ยิงตัวไปฮะ ยิงหัวมันยิงยากไง มา หลบฮะหลบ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  ฮึบ พายุฮะพายุ เอาผมโดนด้วย <laughs> โดนได้ไงเนี่ยโอ้ ยิงเข้าไปยิงเข้าไปยิงเข้าไปเฮ้ยพุ่งอีกแล้วฮึบหลบ แล้วก็โอ้โห reloading พอดีเลยนะฮะผมรอเกิดแล้วกันแม่งเปลืองเหรียญนะฮะ ให้เพื่อนเรายิงไปฮะ อีกแค่นิดเดียวเองอะเพื่อนอีก5วิ5 4 3 2เพื่อนแบบจะตายอยู่แล้วเพื่อน เอาเพื่อนเราตายแล้วมั้งน่ะยังฮะยังโอเคมา เรามาช่วยเอาตายแล้วนี่หว่า เฮ้ยหลบได้อยู่นะฮะอุ้ยโดนว่ะ ยิงไปยิงไปเฮ้ย loading ก่อน เดี๋ยวเพิ่งมานะ ยิงเข้าไปยิงเข้าไปนิดเดียวเรียบร้อยนะฮะใน kill บอสด้วยก็ victory ไปนะฮะ <laughs> เย่ โอ้เพื่อนเราตายนะฮะใหม่นะเพื่อน มาได้คะแนนเท่าไหร่ฮะได้ SS นะฮะ แล้วก็เปิดเลยละกันใช้เพชรเปิดนี่แหละนะฮะ ได้เป็นชิ้นส่วนปืน TP คู่แล้วก็ได้เหรียญมา เอาแค่นี้ดีกว่าเพราะมันเปลืองเพชรมากเลย ได้ SS กันทั้งคู่นะฮะก็ จัดว่าดีเลยถ้างั้นสำหรับในคลิปนี้ก็มีกันเพียงเท่านี้ก่อนเลยละกันผมก็ชอบก็อย่าลืม กดติดตามกดไลค์ให้ด้วยกันนะก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้าละกันก็บ๊ายบาย